วันนี้ก็ มาแต่งถูด้วยกันนะครับ เริ่มมันเลย สวัสดีเพื่อนสู่รายการดังทีผมก็คือดังเองนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมนะครับ ใน part ที่2กันนะครับ ในการเอาชีวิตรอดนะครับ
ผมก็โตเหมือนเดิมครับ วันนี้เรามีแขกรับเชิญคนใหม่คือคุณอะไรครับ
สตางค์ครับ
แล้วตอนนี้คุณไปทำไมในนั้น
ทำไม
ครับผม
ก็หนูก็มันพูดรายการอยู่หนูอัดคลิปอยู่เนี่ย
ผมตกครับพอดีว่าผมตกครับ
อือฮึ
ดื้อขึ้นมาเลย
ก็หนูก็มาอัดคลิปอยู่
ครับผม
สตางค์ไปหาทรายมา แล้วพี่จะตัดไม้เอง
ใช่ รู้แล้ว
ห้ามเอาของในสปาว
ใครจะไม่มีเงินใช้
ห้ามเอาของในสปาวนะ
ไม่เป็นไรไปหาที่ขุดก็ได้
เอ้ยทิ้งเลยทิ้งมาให้เราเลย
นั่น
เองอะโกงทิ้งมาให้เราเลยเอาชุดเกราะมาให้เลย เอามามันจะตี
ใคร ใคร
มันจะตีนะอะไรต่าง
ใคร ใคร
ต่าง
ใครดัง
ทำไม
ใครเอ็มซีใคร
เอามาเฮ้ยฮะไอสตางโกง
เอา
สตางโกงว่ะเฮ้ยสตางโกงว่ะ
ดีได้อยู่ที่สตอมเหมือนกัน เด็ดแค่อย่างกับเบยเบ
ได้เคลียร์พื้นที่โล่งๆเลย
โอเค
แล้วสตางค์หาสายมาให้
ไม่ต้องก็บอกว่า
หาตายแถวเนี้ยไม่ต้องไปเอาที่สปาว
เฮ้ยทีพีมาสตาง
ต้องไปเอาที่เดี๋ยวสตาร์ทีมาหาเราแล้ว
อ๋อรับหน่อย
สตาร์ไปหาตายมา
เย็ด
หาใส่มาเดี๋ยวให้เงินฮะ เงินนะ
เราขุดอยู่เนี่ย
หาทรายนะ
อ๋ออ๋อ
เอามาสักประมาณ
ว้าว
เอามาสักประมาณ 61 กองอ่ะ
โอ้ย ติด
เอามาสักประมาณ1 กอง
สวัสดีครับวันนี้ผมติดนะครับ
คุณนางครับคุณนางก็ไปหาแร่เหมือนเดิมครับ
โอเคครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวผมขุดทรายนะครับ
ครับ
ใช่โตก็ขุดเอ้ยโตก็ตัดไม้เหมือนเดิมแล้วกัน
ตัดไหม
ทำไมดังไม่เบาจังอ่ะ
จะสร้างบ้านขนาด 10 คูณ10
อ๋อตัดไม้ตรงเหมืองนี่แหละ เอ้ยเราขุดเหมืองตรงนี้แหละ
เฮ้ยสตางค์จะตายแล้วสตางค์จะตายแล้ว
เรา เป็นไรจะตาย
เอ้ยเอาเจอดินนี่หว่าใช้ที่ขุดหินขุดเฉย
ได้ 22 อันแล้วเดี๋ยวหาอีก
เอามีไฟทำไมไม่ปักวะเรา
คุณไม่ได้หว่านี่ พอดีว่าผมไม่มี
ตีแล้วได้ มา3กองแล้ว
วางไฟแป๊บ
เฮ้ยมีคนวางโพว่ะ
มันก็มันเป็นโพของสปเอ้ยมันเป็นของสปาวไงเพราะเราบินมาจากสปาว
เอาไอโอมาทำไม
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารายการ
หักษา
เฮ้ยอาชีพยังไงดังบอกหน่อย
แป๊บนึงถ้าพูดอันนี้อีกเราจะไม่อัดละ
ดัง ดัง
มาแล้วเนื่องจากไปเปิดไฟมาให้หมามันมองไม่เห็น
<laughs>
แค่ไหมหมอก
หมางอน
สตางค์ตายแล้วสตางค์ขึ้นไปก่อนดีกว่า
แม่งโคตรมืดเลย
เดี๋ยวตาย
หมาแม่งข้างนอกแม่งโคตรมืดหนักบอกแค่เนี้ย
อ๋อไล่แร่เหล็กมา โอเคครับเราจะมาสร้างบ้านกันใน part นี้นะครับ
ต่อไปก็เป็นร้านสามใช่ปะ
เออใช่ตัววางโพตรงนี้ดิ
เราสร้างมาขนาด 10 คูณ10เราสร้างมาขนาด
ดังไม่ได้ยินมาพูดดังๆดิ
10 คูณ10เดี๋ยวสตางค์ไปหา
พูดดังๆหน่อยพูดดังๆหน่อย
น่ะปั๊มวางโพไว้ตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยแล้วที่มันมีหลุมตรงเนี้ย
ไม่ได้ยิน
วางได้เปล่า
มาแล้วผมขอแอดก่อนได้
อยู่ไหนอ่ะ
นี่
ละแอดแล้ว
เดี๋ยวไปหา
ตึก
ไปดังไม่ได้ยินว่ะ
ตึกนี่โพมาถึงตรงนี้นะ
โตยัง
เดี๋ยวแป๊บนึง ตรงไหน
มา
เห็นไหมใครช็อตวะ
เราจะเริ่มสร้างบ้านด้วยกัน
เฮ้ยสตางค์อย่าพึ่งดิ
เฮ้ย
เดี๋ยวโยนอะไรออก
ไปหาของก่อน เผื่อเราใช้ยามจำเป็น
ก็ได้
ตายได้มายังตายได้มายัง
เดี๋ยวโยนไม้ทิ้งก่อน
ตายได้มายัง
ได้มาแล้ว ได้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสตางค์เคลียร์พื้นที่ดิเคลียร์พื้นที่ดิ
เดี๋ยว
เคลียร์
เอา
ช่วยเคลียร์
เคลียร์เคลียร์
ดาบฟันก็ได้
พื้นที่
เออเอาอะไรฟันก็เอาไปฟันเอา ใบไม้เยอะเนี่ย เฮ้ยเหมือนใช้โปรเลยสตางค์เลยลองขุดพร้อมเราดิเหมือนโปรเลยเหมือนโปรขุดอะ เหมือนโปรขุดน่ะ
ดู ไม่เราเล่นเซิร์ฟของเตอร์อะ เหมือนโปรเลย
โอเคเรียบร้อย เรียบร้อยตอนนี้โพถึงตรงไหนเนี่ย
ตีออกก่อนตีออกก่อน
เฮ้ยเฮ้ย โตโพถึงตรงเหมืองเลยฮะ
ถึงมึงเหมือง
โอ้ โตเราว่าทำสวนนี้ป่ะทำสวนด้วยดิ
ก็เลยทำสวนได้ไง
เฮ้ยโพไม่ถึงเหมือง
ก็เก็บ
แต่ข้าว
เฉยอ่ะ ศาสตร์เราว่าอาจโพอาจจะถึงเหมือง
อะไรดัง
โอเคถึงเนี้ยถึงประมาณนั้นละโอเค
ดังสตางค์ขอทำเคลียร์พื้นที่บ้านเราก่อนด้วย
โอเคโอเคเฮ้ยบ้านนายเหรอ
ไม่บ้านโตไงเคลียร์บ้าน
ไปดังพูดดังๆเลยวะ
เรียบร้อยได้มาแล้ว4
ที่โต
ชุด แค่นี้ก็พอแล้วเนาะ
อ่ะฮะ ไม่วางโพตรงเหมืองดีไหม
ไม่รู้ดิ
เดี๋ยวเอส
สาดติ้งเลย
ตาพี่แอสตาร์แล้วนะ
ขอบคุณ
เฮ้ยตรงนี้มีไม้ด้วยแฮะขุดแป๊บ
เฮ้ยมีตรงนี้มีไม้ด้วยอ่ะ เดี๋ยวเราช่วยดัง เดี๋ยวเราอยู่ข้างบนเอง
ตึกตึกตึกขุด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  ขุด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 
แม่น่าจะหาก่อนล้างเล่นเนาะน่าจะหาก่อนล้าง
เอาดังเปลี่ยน skin เหรอ
แต่มันก็เป็น skin ธรรมดาแหละ
เรียบร้อย สกีสตีฟ
อือหือ เรากินแอปเปิลก่อน
ถ่ายคลิปอยู่เปล่า เรากินเนื้อย่าง
กิ <laughs> นแล้วยัง
ตักเนื้อหมู
โอ้โห
ไป
แตกต่างกันมากในครอบครัวนี้
เดี๋ยวผมวางกล่อง เดี๋ยวเราจะวางกล่องตรงโพนะ
นะฮะ
วางเลย
เออครับครับที่นั่นเลยครับเตาเผา
อืม
เย็บ
เออแมวแมว ข้างบนจะวางเตาเผาข้างบน
เฮ้ยแล้วขุดตรงนี้ไหม
งั้นก็ตามไป
เออนี่แหละโหด
ครับเตาเผาดัง
ถอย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 
เราคราฟเอง เพราะเรามีหิน
เราครับแล้ว
มาเอาเตาเผามา
เอาไป
เอาวางไว้ไหนอ่ะ
นี่ไง
ตัวใคร
ข้างบนไงทำได้ มีโคไหมล่ะ
ไม่มีเดี๋ยวครับกล่อง
นี่โหด เฮ้ยต่อไปด้านบนวางเป็นหีบ
เดี๋ยวจะตังครับเอง
เดี๋ยวเราคราฟเอง
ครับอะไร
ครับแล้ว
เอาแต่เราคราฟแล้วอ่ะ
จะงั้นสตังขออยู่ตรง ข้างๆตรงนี้แล้วกัน
ครับอะไร
คราฟหีบ
โอ้ยพอแล้ว
นี่โหด ราชาหีบเอา จะทำราชาหีบไม่รู้เรื่อง
นี่วางมาวางตรงนี้ก็ได้นี่
พวกนี้ออกทุกข้างออกทุกข้างออก ทุกข้างออก เพราะเราต้องวางกล่อง
เดี๋ยวเราคราฟกล่องนี้เอง
ครับกล่องมาสักประมาณอีกหนึ่ง
เฮ้ยสตางค์มีอยู่เอาไปเอาไปไปตังไป เอาไป
เยี่ยม
เฮ้ยทำไมเราเก็บกล่องด้านล่างได้วะ มันหนีไปเหรอ โอเคเราก็สร้างประมาณนี้ก่อนนะคะก็ตอนนี้มัน8
ไป
แล้วก็
นาทีแล้วนะครับ intro มันจะถึงไหมเนี่ย ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้เจอกัน
ยังไม่รู้เลยค่ะ
part หน้าสวัสดีคร
ครั
บั
บบ๊ายบายครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ว้าว